คุณจำวันนี้ได้ไหม ยูเวนตุสแพ้แอตมาดริด 2-0 ซิเมโอเน่ดีใจเยาะเย้ย ทุกคนบอกว่าโรนัลโด้จบแล้ว แต่โรนัลโด้เดินไปบอกครอบครัวว่า เตรียมตัวไว้นะ เราจะเข้ารอบ เขาไม่ได้พูดเล่น นัดที่ 2 ที่ตูรินนาที 27 เขาบินมาโหม่ง 1-0 ยิงจนท้อเริ่มทำงาน นาที 48 เขาโหม่งอีกแล้ว นาฬิกาเตือนว่าข้ามเส้น 2-0 สกอร์เท่ากันแล้ว แอตมาดริดเริ่มขาสั่น นาที 86 จุดโทษตัดสิน ความกดดันระดับนรก แต่สำหรับเขานี่คือขนมหวาน 300 แฮตทริก คนเดียวแบกทั้งทีม และเขาก็ทำท่านั้นคืน นี่คือบ้านของข้า เขาตบหน้าคนที่ดูถูกเขาด้วยผลงานในสนาม อย่าทำให้ราชารู้สึกโกรธ นี่คือยิงจนท้อสไตล์โรนัลโด้ สะใจไหมครับพี่น้อง คอมเมนต์มา